ทุกคนอะไรบินอยู่ข้างบนน่ะ น่ะ เห็นแสงนั้นปะคน นั่นน่ะ น่ะ เนี่ยมันเป็นแสงนะทุกคน เฮ้ย หรือว่านกฟีนิกซ์บินเหรอ นกฟีนิกซ์เหรอ คืออะไรอ่ะ หรือว่าเครื่องบิน เฮ้ย นกฟีนิกซ์ทุกคน อุ้ยผมเจอนกฟีนิกซ์ในตำนานทุกคน ดูดิ ดู ดูนั่นดิ อุ้ยเดี๋ยว ผมเจอนกฟีนิกซ์ในตำนานทุกคน ดูดิ เนี่ย เห็นปะคน อะไรก็ไม่รู้อะแสง ทุกคน นกฟีนิกซ์ในตำนานโหคน ผมคือคนแรก เจอนกฟีนิกซ์ในตำนาน โอ้โห โอเคทุกคน ผมขอตัวลาไปก่อน ผมเจอนกฟีนิกซ์ในตำนาน โอ้โห